เพียงแค่ 4 ปีได้ถึง 15 รางวัล ทีมสาขาแสงเสียงและอุปกรณ์เขาทำได้ยังไง ทั้งๆที่ไม่เคยได้รับรางวัลอะไรมาก่อนแม้แต่1รางวัล คลิปนี้มีคำตอบครับ เคยไหมครับทำงานแบบเดิมๆซ้ำๆซากๆไม่มีการพัฒนา ไม่มีการสื่อสารในทีมที่ดี คิดว่าแบบนี้ไม่ได้แล้ว ต้องมีการเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เมื่อก่อนเราทำงานต่างคนต่างทำไม่เคยคุยกัน ไม่มีการประสานงานที่ดี ประสิทธิภาพงานก็ออกมาไม่ดี จนรู้สึกว่าแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อแก้ปัญหานี้ พวกเราจึงริเริ่ม โครงการเรื่องเล่าเพื่อพัฒนา ทุกๆคนในทีมต้องนำไอเดียและเทคนิคใหม่ๆมาแบ่งปันกัน ทีมเรามีเจ้าหน้าที่อยู่ 5 คน ปริญญาตรีอยู่ 2 คน ปวส 3 คน เป้าหมายของเราก็คือ รวบรวมเรื่องเล่าดีๆ เด็ดๆ ให้ได้เดือนละ 5 เรื่อง ใน 1 ปีเราจะได้คลังนวัตกรรมถึง 60 เรื่อง แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับ ใน 5 เดือนแรก เราได้นวัตกรรมใหม่ๆก็จริง แต่ด้วยความที่เราขาดประสบการณ์ ไม่รู้ว่าจะแบ่งหน้าที่ยังไงให้ชัดเจนทำให้พวกเราไม่รู้จะต่อยอดนวัตกรรมเหล่านี้อย่างไร จนมาถึงเดือนที่ 6 จุดเปลี่ยนสำคัญของเราก็มาถึง เราได้ออกกองถ่ายทำกลุ่ม COP ที่มาเล่าถึงประสบการณ์การทำงาน ในคอนเทนต์ที่ผมจับประเด็นได้ พูดถึงกระบวนการการทำงานที่นำไปสู่ความสำเร็จ และคำถามก็ผุดขึ้นมาในหัวผมตอนนั้น COP คืออะไรอ่ะ ทำไมพวกเขาเก่งจัง แล้วเราจะเก่งแบบเขาได้ไหม ได้แน่นอน จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับ หลังจากนั้นทีม KM ชุดใหญ่ก็เข้ามาเป็นโค้ชให้พวกเรา เข้ามาร่วมฟังการประชุมเรื่องเล่าเพื่อพัฒนาของเราในครั้งที่ 6 และให้คำแนะนำที่มีค่ามากมาย รวมถึงเชิญชวนให้เราจัดตั้งกลุ่ม COP แสงเสียงและอุปกรณ์ขึ้นด้วยนะครับ เราเริ่มเรียนรู้งานที่ทาง KM จัดไว้ให้ ซึ่งมีทั้งระบบออนไลน์ที่เต็มไปด้วยข้อมูล เช่น ศิริราช Knowledge ศิริราช Experience บทความการจัดการความรู้ บทความผู้เชี่ยวชาญ Storytelling โปสเตอร์นำเสนอ อินโฟกราฟิก ที่เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยระบบออนไลน์ แถมยังมีการอบรมแบบ Hard Skill และ Soft Skill อีกด้วย เช่น โครงการตั้งวงเล่า แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ผ่านกลุ่ม COP และอีกหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือโครงการติดดาวที่จะช่วยทำให้เรามีไอเดียและสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ผลที่ได้หลังจาก 1 ปีผ่านไป เราได้โครงการติดดาว 1 รางวัล แล้วก็ได้ Good Community of Practice 1 รางวัล นี่ถือว่าเป็นรางวัลแรกของหน่วยงานเราเลยนะครับ สุดยอดมาก และนี่คือก้าวแรกที่พวกเราภูมิใจมาก จากนั้นเรานำเรื่องเล่าเพื่อพัฒนาที่ได้ 60 เรื่อง มาวิเคราะห์แยกแยะ และนำไปใช้เป็นนวัตกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในปีนี้ทาง KM ยกให้เราเป็น COP น้องใหม่ไฟแรงด้วยนะครับ ปีนี้ ปีนี้เราได้รางวัลโครงการติดดาว 2 รางวัล รางวัล Good Community of Practice เป็นปีที่ 2 ด้วยนะครับ และยังได้รางวัล Popular Vote ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากเพื่อนๆด้วยนะครับ สุดยอดมาก ต้องขอขอบคุณทุกคะแนนโหวตที่โหวตให้เราด้วยนะครับ ความสำเร็จยังไม่หยุดแค่นี้ พวกเรานำ KM ไปประยุกต์ใช้กับโครงการประกันเวลาถูกลิขสิทธิ์ติดตามงานได้ เพื่อพัฒนาระบบผลิตสื่อทางการแพทย์ ซึ่งสามารถสร้างประโยชน์ให้กับ 3 หน่วยงาน และยังได้รับความพึงพอใจสูงสุดจากผู้รับบริการ ผลงานในปีนี้คือ ผลงานเรายังคงดีเยี่ยมนะครับ ปีนี้เราได้โครงการติดดาว 2 รางวัล Good Community of Practice เป็นปีที่ 3 Popular Vote เพื่อนๆโหวตให้เป็นปีที่ 2 และที่เราภาคภูมิใจมากเป็นรางวัลใหม่ KM Award Inspiration สร้างแรงบันดาลใจ KM ใครๆก็ทำได้นะครับ ซึ่งแสดงถึงความรู้ประสบการณ์ และการแบ่งปันของพวกเราทำให้เรื่องเก่าๆ ที่สำคัญไม่หายไป KM ใครๆก็ทำได้ครับ ในปีนี้นะครับเราได้ยกระดับการพัฒนางานของเราขึ้นไปสู่ระดับภาควิชา ให้กับงานสื่อสารองค์กรสถานเทคโน เราสร้างระบบน้องเตือนใจทางเลือกใหม่เตือนความจำสำหรับแจ้งข่าวสำคัญที่ทำให้สถานเทคโนได้รับข่าวสารกันอย่างทั่วถึง ด้วยระบบน้องเตือนใจเลขาส่วนตัว และน้องเตือนใจแจ้งเตือนแบบอัตโนมัติ และในปีนี้รางวัลของเรายังคงโดดเด่น เราได้โครงการติดดาว 1 รางวัล เราได้ Popular Vote เป็นปีที่ 3 และได้ KM Award เรื่องเล่าสร้างแรงบันดาลใจเป็นปีที่ 2 ติดกัน และรางวัลใหม่ที่ปีนี้เราได้รับที่เราภาคภูมิใจมากนั่นก็คือ The Best of Knowledge Sharing 2024 เป็นการผลิตสื่อที่มีสาระตรงตามที่งานจัดการความรู้กำหนด วันนี้ผมมีวิธีการเลือกอุปกรณ์เสริมที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ PC เพื่อใช้ในการประชุมนั่นก็คือไมโครโฟนมาฝากกันนะครับ ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญที่สาขาแสงเสียงและอุปกรณ์สั่งสมมา สาขาแสงเสียงและอุปกรณ์ได้รับเกียรติเชิญไปเป็นวิทยากรเพื่อแบ่งปันความรู้ในการอบรมทั้งในโครงการตั้งวงเล่า และแชร์ประสบการณ์การทำ KM ให้กับคณะพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปีนี้สาขาแสงเสียงและอุปกรณ์เปิดคอร์สอบรมถึง 2 คอร์ส นับว่าเป็นการจัดการความรู้ที่ครบวงจรของสาขาแสงเสียงและอุปกรณ์เลยนะครับ
ทำคลิปวิดีโอสั้นแบบมือโปร
เพียงแค่จุดเล็กๆ ที่พลิกโฉมสาขาแสงเสียงและอุปกรณ์ ด้วยพลังแห่ง KM ที่ไม่เพียงแต่สร้างผลงาน พัฒนาหน่วยงาน พัฒนาองค์กร แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน จนนำไปสู่การจัดตั้งคณะกรรมการจัดการความรู้สถานเทคโน การเปลี่ยนแปลงนี้ขยายผลสู่การพัฒนาคณะแพทย์ และยังช่วยขับเคลื่อนพัฒนามหาวิทยาลัยมหิดลให้ยั่งยืนต่อไป และทั้งหมดนี้คือผลงานที่ยิ่งใหญ่ของระบบปฏิบัติการที่ยั่งยืนของทีม KM ศิริราชที่มอบให้กับ COP แสงเสียงและอุปกรณ์ ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จของหน่วยงานเล็กๆ แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้แน่นอนครับ และนี่คือระบบปฏิบัติการที่ยั่งยืน KM Link Share Learn Sustainable Operation